ห้ามโอนมัดจำใดๆก่อนนะครับ แนะนำให้ดูรถที่หน้างานพูดคุยตกลงกันก่อนตัดสินใจ ปลอดภัยที่สุดครับ
สวัสดีครับทุกท่านคลิปนี้มีรถกระบะ TOYOTA Mighty-X รถปี หนึ่งเก้าเก้าสอง มาให้รับชมกันครับ เครื่องดีใช้งานได้ปกติ วิ่งทางไกลได้สบายพวงมาลัย power เลี้ยวซ้ายขวาไม่มีดังแอร์เย็น ภายในสวย ระบบไฟ ติดครบสีรอบคันเงาสวย มีตำหนินิดหน่อย โดยรวมสีสวยช่วงล่างดีไม่ดัง ขับนิ่ม ล้อแม็กขอบ สิบห้า ดอกยางเป็นกระบะปูมาใหม่ คอกหลังคาแจ้งลงเล่มแล้ว ภาษีปี หกสิบแปด เอกสารพร้อมชุดโอนครบ รถอยู่ อำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทองโทร ศูนย์ เก้า สอง เก้า ศูนย์ หก หนึ่ง หก เจ็ด ศูนย์ มีบริการส่งคิดค่าส่งตามระยะทางครับ ใครที่กำลังมองหารถไว้ใช้งาน เข้าไร่เข้าสวน บรรทุกสิ่งของค้าขายต่างๆ สนใจไปดูรถก่อนได้ครับ ห้ามโอนมัดจำใดๆก่อนนะครับ แนะนำดูรถพูดคุยตกลงหน้างานดีกว่าครับ ปลอดภัยที่สุด ฝากกด Subscribe กดแชร์ และกดติดตามช่องกันด้วยนะครับ เมื่อมีคลิปใหม่ๆ ท่านจะได้รับชมก่อนใครพบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
Nervous, is the world honestly burning? That's all I'm learning. Hope that we can make a turn and start reversing all our minds and put the work in. We got some work, man. I can hear the demons call when they do what they